จากนั้นก็หย่อนกระป๋องเป๊ปซี่ลงไปครับ โหดูสีดิทุก สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับกรดซัลฟิวริกแล้วก็เป๊ปซี่ครับทุกคนวันนี้พี่กิตจะมาทำการทดลอง ว่าถ้าเราเทกรดซัลฟิวริกใส่กระป๋องเป๊ปซี่มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราลองไปทำการทดลองกันเลยครับ เอาละครับทุกคนขั้นตอนแรกพี่กิตก็จะเทกรดซัลฟิวริกใส่ก่อนนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องเทเยอะนะทุกคนเพราะเวลาเราใส่กระป๋องเป๊ปซี่ลงไป มันก็จะท่วมเองนะครับใส่ประมาณนี้นะทุกคน จากนั้นก็หย่อนกระป๋องเป๊ปซี่ลงไปครับ โหดูสีดิทุกคน
ล้างมือตัวเองไปด้วย
โอ้โหดูนี่ดิทุกคน นี่เป็นเป๊ปซี่ที่เรากัดสีออกมาเมื่อกี้นะครับโอ้โห ผมก็ไม่เคยเป๊ปซี่ เห็นเป๊ปซี่กระป๋องสีเงินสวยแบบนี้นะทุกคนดูดิ ดูเปรียบเทียบกับตอนที่เราซื้อมา โอ้โหสวยเลยครับ เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเทดูนะว่า ข้างในจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
มึงกล้ามากเลยนะมึงกินอ่ะจริง
ข้างในไม่เป็นอะไรเลยนะทุกคน ก็ยังเป็นเป๊ปซี่ปกติ แต่ก็มีแบบแค่เขาจะกัดสี ที่อยู่รอบกระป๋องออกเฉยๆนะครับ อืม เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่กิตเน้นย้ำห้ามไปทำการทดลองเองนะทุกคนเมื่อกี้ถุงมือพี่กิตขาดแล้วพี่กิตไม่เปลี่ยนดูครับกรดซัลฟิวริกโดนมือแล้วกัดนะครับทุกคนอันนี้เป็นอันตรายมากนะครับไม่ควรทำการทดลองนะครับทุกคนแต่นี่พี่กิตทำให้ทุกคนดูเฉยๆถึงความอันตรายของกรดซัลฟิวริกนะครับ เอาละครับทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ